Der Weg ist genau. Gleich in der Krone Stunde alle Trends.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียทุกคน ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่ออสเตรียแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ เราสองคนก็มีแผนว่านะคะจะไปซาวน่า แล้วก็จะแวะไปเยี่ยมลูกชายด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในวีนนะ บีก็จะเอาบรรยากาศนะคะ สิ่งแวดล้อมนะที่อยู่ในวีนนะมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้นะทุกคนมันก็จะเริ่ม เป็นการที่ว่าเริ่มฤดู ใบไม้ผลินะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ต้นไม้มันก็จะเขียว มีใบโป่งออกมาแล้วนะ ทุกคนเห็นแดดไหม มันไม่ร้อนนะทุกคน ตอนนี้อากาศข้างนอกของเรานะคะก็ 18 องศานะ ตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะเดินทางออกไปนอกเมืองนะคะ จะไปหาลูกชายแล้วก็ ถ้าเวลามันได้โอเคนะ บีก็จะไปซาวน่ากับแฟนนะ เพราะว่าบีก็เตรียมของมาแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปหาลูก เดี๋ยวจะพากันไปทานอาหารเช้าก่อนนะ
Bundesheer hat in den vergangenen Tagen an der größten Cyberübung der Welt teilgenommen.
ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสไหม
Davon berichtet das Heer vor kurzem.
แฟนบีบอก
Mehr als 4000 Expertinnen und Experten aus 40 Nationen waren bei der NATO-Übung mit dabei.
ตอนนี้ข้างนอกนะ คะ มีแดดนะ 18 องศานะทุกคน
Dabei wurde geübt, wie die kritische Infrastruktur vor Cyberattacken am besten geschützt werden kann.
โชเฟอร์
Dann hol dir jetzt die kostenlose Ligaportal-App auf dein Handy und verfolge alle Fußballspiele im Live-Ticker. Jetzt informieren auf dem Fußballportal des Landes.
Happy Meal ชีสเบอร์เกอร์
Mhm, schau, ich möchte nur schauen. Gibt's beim Frühstück, ja?
โอเค เดี๋ยวนี่จะทุกคน น้องหมานั่งรอ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เมื่อวานตัดขนให้นะ อาบน้ำตัดขนให้ วันนี้ผมสะอาดแล้วครับ สิ บีมานั่งตรงนี้มันไม่มีคนดีค่ะ อาจจะมาจ้ะทุกคน มาทุกคน อาหารเช้าของมื้อนี้ มีอะไรบ้างคะ มีโคลากาแฟ Nimmst du auch Frühstück oder was?
Ja, zwei.
โอเค <laughs> แฟนบีกินเยอะมาก ทั้งหมดนี้เป็นของแฟนนะ ของบีสั่ง Happy Meal สำหรับเด็ก บีกินน้อยนะคะ บีกินไม่ได้เยอะนะทุกคน ก็จะมี <laughs> มีน้ำแอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็มีของเล่นเด็ก เพราะว่าบีสั่งชุดเด็กนะทุกคน แล้วก็ยังจะมี โอ้ยเฟรนช์ฟรายค่ะ แล้วก็มีเบอร์เกอร์ค่ะทุกคน นี่
Wie wenig schaut die aus? 570.
อือฮึ <laughs> ทุกคนกำลังนั่งคิดกันอยู่นะ เนี่ยที่สั่งมาวันนี้ใช่ไหม มันก็จะมีแค่นี้เองนะ มีน้ำแก้วหนึ่งนะคะ มีกาแฟ แล้วก็มีเบอร์เกอร์ของบี เป็นชุดนะของเด็ก ก็มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็แฟนก็สั่งขนมปังมา2ชิ้นนะทุกคน แล้วก็ยังมีเนยนะคะ แล้วก็แยมเนาะ แล้วทีนี้บีก็เลยมาดูบิลนะว่าเท่าไหร่ที่รัก นี่นะคะ ทั้งหมดมัน 14 ยูโรนะคะ แฟนให้ไป 15 แล้วก็เขาทอนมาบาทหนึ่งเนาะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ แค่นี้เอง แค่นิดเดียวนะทุกคน ประมาณ 550 14 คูณ 39 เนาะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ค่าเงิน <laughs> หิวค่ะ นางหิวบีไม่ค่อยหิวหรอกบีกินน้อยทุกคนเนี่ยบีก็อิ่มแล้วบีกินแค่ครึ่งเดียว ส่วนแฟนบีกินเยอะ ผู้ชายอะเนาะกินอิ่มแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุ
Hab ich.
แฟนบีขับรถเลี้ยวอย่างแรงนะคะ น้องหมานะ เกิดอุบัติเหตุ ตีลังกาเลยนะทุกคน Moment bitte เอ้ยอย่าโอเค <laughs> ไปจ้ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะคะ ไปหาลูกชายจ้ะทุกคน มันมีเพลงด้วยนะ เดี๋ยวบีจะถ่ายข้างทางให้ดู บวก ist sehr schön. Schau.
Ja, gefällt mir gut.
Genau. Ich auch.
War ich das erste Mal mit.
Win später noch einmal noch. Ist schön, wirklich.
Ja, kann man machen. Wenn das Restaurant offen hat.
Mähroboter ein Zuhause. Beim Kauf ausgewählter Sileno-Modelle. Gardena Mähroboter. Extrem leise, per App bedienbar und jetzt mit Mähroboter Garage gratis. Aber nur bis Ende Mai. Mehr unter gardena.com.
ทุกคนเห็นแดดใช่ไหม แล้วก็กลับมามองบีนะทุกคน ดูเสื้อนะคะใส่ อย่างนี้อุ่นนะทุกคน เห็นแดดแรงๆอย่างเงี้ย แต่ว่าอุ่นอะมันไม่ร้อนนะคะ มันก็จะเป็นอากาศอบอุ่นไปเลย ถึงแล้ว
Ja, naja,
Da habe ich unten an.
schau,
อ่าฮะ
Oder ist das der von unten?
ชอ
das sind da unten.
ฮัลโหล พอลี
Probieren wir gleich mal, was wir.
มาโทนี่แต่ข้าวเหนียว
Und die hast du schon aufgeholt vom Keller, oder was?
Ja, der ist, glaube ich.
Ja.
Na, der geht nicht.
มา
Du hast ja mehrere unten, ne?
Ich weiß nicht, ich hab nur den einen hängen so.
ทุกคนเรามีหมาหลายตัวนะ
Ja, dort noch nicht rein. Was mache ich am Auto?
พอลลี่ alles gut bei dir
Das war 2 Stunden oder so.
Was?
อ๋อ รู้แล้ว ตอนนี้แฟนของบีนะทุกคนมาหาลูกชายแล้วก็จะมาลองดูสายไฟด้วยกับรถ
Geht schon. Kannst schon.
ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองดู
Na, derweil noch nichts.
แกซื้อสายไฟมาใหม่ทุกคน
So, warte mal, jetzt hat er gerade abgekriegt. Muss irgendwas Knopf sein oder was einstellen?
เพราะ ว่าบีอะ
Es gibt.
ย้ายเข้าไปอยู่ในวีนเนาะก็เลย
Achso, na, Knopf was anderes gar nicht.
Hä?
แกซื้อสายไฟมาใหม่เดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้ได้
Knopf sind das gar nicht.
Was rausgekommen, oder?
ไหม
Na, ich schaue, ob es generell Auftrag ist, aber Auftrag ist das sowieso.
กำลังเช็คอยู่นะทุกคนไม่รู้ว่ามันไม่มีไฟหรือว่าสายไฟที่เราซื้อมา มันใช้ไม่ได้
Auf einmal brav ist.
อันนี้เป็นสายไฟใหม่นะ
Die Pole.
สายไฟใหม่นะคะที่
Umfahren.
Die Augenzwinkern?
เรา จะเอามา
Oder hast du schon drauf?
Nein, habe ich noch nicht umgedreht. Ja, ein bisschen größer.
ชาร์จ กับรถนะคะทุกคนเพราะว่ามันคล้ายๆกับมันเป็นการแปลงไฟเนาะเสียบจากบ้านแล้วก็มาเข้ารถนะคะแต่ตอนนี้มีปัญหาก็คือไม่รู้ว่าสายไฟมันใช้ไม่ได้หรือว่า
Ja, aber schau.
ที่ต่อ
Ist ja dasselbe.
มันไม่มีไฟฟ้าเดี๋ยวรอดูก่อน
Ja, ja. Ich glaube, dass das unten ist.
ตาโตนี่เธอจะไปไหน เดี๋ยวไปสร้างอาณาจักรก่อนนะทุกคนดู เดี๋ยวจะฉี่นะคะฉี่ใส่ว่านี่ที่ของฉัน <laughs> เพราะมันไม่ได้มีแต่โทนี่ตัวเดียวนะทุกคนมันมีหลายตัว นี่อากาศดีมากเลยนะคะ <laughs> ดูน้องหมา นี่จ้าต้นไม้ก็มีใบ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นต้นเชอร์รี่หรือเปล่า น่าจะใช่นะทุกคน
Nicht bekommen.
เมื่อก่อนนะทุกคนไอตรงเนี้ยเขาไม่ได้ทำไอ้นี่นะคะกำแพงนะอันนี้เป็นญาติกันหมดเลยนะทุกคนนี่เมื่อก่อนนี้มันจะเห็นกันเนาะแต่ทีนี้เขาทำกำแพงนะคะเพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวดูบ้านลูกชายเรามาโสดด้วยนะใครอยากมาเป็นสะใภ้เราไหม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโรงรถนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของบ้านนะแล้วก็ช่วงนี้ summer นะคะเขาก็จะเอาเก้าอี้เนาะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้งนะคะเอาไว้แบบนั่งเล่นนะคะกลางแดด ตรงนู้นนะทุกคนบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นกำแพงใช่ไหมทุกคนจะเห็นหลังคาตรงนู้นตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นบ้านญาติกันหมดเลยนะ ก็ตอนนี้เขาก็ทำกำแพงขึ้นก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีประตูเดินผ่านมาหากันได้นะทุกคน แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมัน เขาไม่ได้ทำประตูไง
Müssen wir nur allein lassen, nicht, dass sie nicht eifersüchtig werden.
<laughs>
Kampfbandel oben. Was? Das Kampfbandel oben.
ก็จะเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อนนะทุกคน เพราะว่าเขาจะอยู่กันแบบนี้นะคะ จะอยู่กันแบบอยู่ใครอยู่มันเนาะ ถึงจะเป็นญาติกันนะคะ เป็นพ่อแม่เขาก็จะแยกกันอยู่นะคะ ไปแล้วปะเข้าบ้านลูกชายกัน ไปดูซิมีอะไรบ้าง ไม่ได้มานานแล้วนะ <laughs> นี่เป็นไง โอ้ เขาเข้าใจทำนี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็น เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะทุกคนมันจะมีแมลงนะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนมุ้งอะ่ะ แล้วก็จะมีแม่เหล็กดูด ก็ดีนะ คิดว่าน่าจะเข้าไปดื่มกาแฟกันปะ
Immer was zu genießen oder so,
<laughs>
Nur Jänner offen, das hat das Frauen keiner genommen.
อือฮึอือฮึ
Ja,
Wieso das?
Drucker speichert alles, ja.
Ach so, nein, das kannst du alles auslöschen im Verlauf. Das geht.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะทุกคน มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะบีกับแฟนนะคะ ก็พากันออกมานะคะซาวน่านะคะ แล้วก็นะคะมีความคิดที่ว่านะคะจะเอาน้องหมานะมาฝากลูกชายไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาน้องนะคะไปซาวน่าด้วยนะทุกคน น้องก็จะต้องอยู่ในรถนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศนะคะ ก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ ก็เลยสงสารน้องนะคะ แฟนก็เลยว่าเอาน้องหมาไปฝากไว้กับลูกชาย เพราะว่าบ้านของลูกชายนะคะ อยู่ใกล้กันกับที่ซาวน่านะคะ แล้วก็พื้นที่นะคะมันก็กว้างขวางด้วยนะ แล้วก็ยังมีนะคะน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะคะของ ลูกชายแฟนนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ก็จะได้ วิ่งเล่นนะคะ เป็นเพื่อนกัน วันนี้นะคะเรามานะคะ เอาน้องหมามาฝาก แล้วก็มาลองสายไฟด้วยนะทุกคน เพราะว่า สายไฟนะคะ แฟนก็ได้ซื้อมาไว้ให้นะคะ กับรถนะคะที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยไม่รู้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุแบบไหนนะคะ ไม่รู้ว่ามันไม่มีไฟฟ้าหรือว่าสายไฟที่ซื้อมานะคะ มันเสียนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังหานะคะ สาเหตุกันอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามานะก็คือ มาหาลูกชายก็บีก็ได้เอาโทรศัพท์นะคะของแฟนมาด้วยนะคะ แล้วก็โทรศัพท์เครื่องนี้นะแฟนก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็เอามาให้ลูกชายทำนะคะ เพราะว่าลูกชายเขาก็จะรู้นะคะ แล้วก็เก่งนะคะในการที่จะ โอนถ่ายข้อมูลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่ยุโรปนะคะก็จะค่อนข้างที่จะเก่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าจะต้องทำเองหมดเลยเนาะมันจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ที่ว่าพอเราไปซื้อโทรศัพท์ก็จะมีคนนะคะ โอนถ่ายข้อมูลให้นะคะทำให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย แต่ที่นี่นะคะเวลาที่เราซื้อเครื่องเปล่ามานะคะ เราก็จะต้องมาโอนถ่ายข้อมูลเองนะคะ เปิดเครื่องเองทำทุกอย่างเองหมดเลยนะทุกคนบีก็เลยนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็ได้เรียนรู้ด้วยนะว่า พวกเขาก็ เก่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะต้องช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็จะต้องทำเป็นนะคะ แต่แฟนบีนะคะ ตอนนี้อายุเยอะแล้วเนาะ แกก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไอทีเรื่อง อินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำอะไรนะคะที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะต้องขอความช่วยเหลือจากลูกชายค่ะ
Das war aber das, was. Ist das das gewesen ist?
Nein, nein, das ist das halt von der Uhr, was ich noch.
Ach so.
เสร็จแล้วค่ะตอน นี้
Dann müssen wir es bei ihm probieren, ob der kriegt.
Ja.
<laughs>
So.
Ja, es ist eh wurscht, da kann ich zwei
ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้องหมาไว้ที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปซาวน่ากัน4 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวค่อยมารับ
Nein, müssen wir nicht, gell?
Nein, nein, das geht's. So, packen wir es, ja.
ไป จ้ะ
Toni, du bleibst da. Nein, nein.
Du bleibst bei mir drin.
เอา <laughs> ทุกคน จูซี่
Also.
อ่าฮะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็กำลังจะเดินทางนะคะไปซาวน่า ราคาในการซาวน่านะคะต่อคนก็คือ 18 ยูโรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซาวน่าได้นะคะ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รวมที่เราจะไปว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็คือในนี้นะคะเขาก็จะมีซาวน่านะคะ หลายรูปแบบนะทุกคน แล้วก็ จะมีสระว่ายน้ำนะคะที่กว้างมากๆนะคะ เราสามารถนะคะที่จะไป ทั้งว่ายน้ำแล้วก็ซาวน่านะคะในราคา 18 ยูโรค่ะบีนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอของบีนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เวลาที่เรานะคะเข้าไปซาวน่านะคะ ก็จะต้องแก้ผ้าหมดเลยนะ เขาก็เลยไม่อนุญาตนะคะ ให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะทุกคน บีนะคะก็เลยไม่ได้นำภาพนะคะของ ห้องซาวน่านะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมค่ะ ก็ยังไงก็ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์จ้า แล้วก็ไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.